พอดี พี่น้อง FC มาเยี่ยมหานะครับ ก็เลยถือโอกาสเปิดเตาให้ชมเลย น้องผมไม่ได้ยิน ค่อยๆแกะไปเรื่อยเดี๋ยวเปิดเตานี้ให้ดูนะครับ เมื่อคืนใช้เวลาเผาอยู่4 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมง ผมหยุดให้เชื้อเพลิงแต่ชั่วโมงที่4แล้วนะครับ มันคายแก๊สตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก ซึ่งคายแก๊สเร็วมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์มาไขก่อนนะครับ โอเคครับ พอดีเปิดคนเดียวนะครับ ก็เลยต้อง นี่ให้ดูอ่ะมาหยิบดูพี่ เดี๋ยวเข้าไปล้างมือ อันนี้พี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องถ่านนะครับจากนครพนมนะพี่เนาะ อำเภออะไรฮะ
บ้านแพงครับ
บ้านแพง มาดูก็เลยเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ถ่านที่เราได้มันจะเป็นแบบนี้ถ่านชาโค สุกดีมากครับตัวนี้ เดี๋ยวเอากลับไปด้วย มันจะเป็นลักษณะคือเราถ้าเราเอา เข้าแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นเลยเนี่ยอุ้ย นี่ครับ4 ชั่วโมงนะครับ ในการเผาถ่าน มันคายแก๊สในชั่วโมงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก นี้ผมเลยให้ลูกน้องสลับเปลี่ยนเป็นไม้ท่อนใหญ่ขึ้นที่สูงนะครับ ก็ยุบลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม้ทั่วไปก็โอเคนะอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนู้นยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวรอ เด็กๆเลิกงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้มาเปิดทีเดียวเลย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยสุกหมดท่อนใหญ่ๆก็โอเคนะ นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอเด็กมาช่วยก่อนนี่หนึ่งตะกร้าใหญ่นะครับ ยังเหลือข้างในอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นยังไม่เปิดนะครับ เอาเล่นฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวนี้จะถอดเตาออกมาเช็คนะครับออกมาเช็คแล้วก็จะเปลี่ยนฝา หลังจากเปิดเตาฝั่งนู้นนะครับพอดีว่า พี่ๆที่มาจาก อุดรไอ้มาจากอะไรนะมาจาก นครพนมกับสุพรรณ นะครับลูกครึ่งสุพรรณกับนครพนมมั้ง เขาจะไปทำที่โคราชอยากดูการเผาถ่านนะครับ ก็เลยจะ มาเปิด แล้วก็เอาเข้าเตาให้พี่ๆเขาไปเลย ให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทำทีละ step ก่อนนะพอดีลูกน้องยังไม่เลิกงานนะครับ นี่ ท่อทอร์นาโดผม ตัวนี้มันทำให้คายแก๊สแรงคุ้มบ้านนะครับ
ค่ะ
มาดูกันนะครับว่าเตานี้จะเป็นยังไง จะสุกหรือเสานะครับ แต่วันนี้มันสุก5 4 3 2 action เดี๋ยวพักชมโฆษณาก่อนนะครับ ให้ดูเลยนี่ครับ เป็นเตา โอ้ย จับแรงไม่ได้เลย นี่พอถึงเวลาถ้าเป็นไม้ใหญ่สังเกตนะมันจะยุบแบบเนี้ย ถ้าเราทำอยากได้ปริมาณเยอะเนี่ย ให้เอาไม้เล็กๆเล็กๆใส่เลย เบาอย่างเงี้ยสุกนะครับ ผมอยากให้มันคงสภาพดีกว่า อุ้ย เนี่ยสุก เนี่ยเบาๆอย่างเงี้ยสุก รักษาสภาพไว้เอาไว้โชว์ดีกว่าทีเนี้ย เนี่ยเราถือเรารู้เลย
มันเบา
มันเบาครับเนี่ยเห็นไหมถ้าถือหน่อยเดียวมันจะแตกเนี่ยเห็นไหม อยากเก็บสภาพเอาไว้โอ้ย รักษาสภาพให้มันคงที่ เนี่ยเรารู้เลยว่า อ๋อ ทั้งสอง ท่านมาดูนะครับก็สนใจแล้วก็นั่งคุยกันพักใหญ่แล้วก็ กลับไป เซอร์เวย์เรื่องไม้ที่ผมเป็นห่วงนะคือไม่ตอนนี้ไม่ได้อยากเน้นขายของอยากให้เป็นเครือข่ายมากกว่า เอาหาไม้หาวัตถุดิบปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาสร้างมารวมกลุ่มกันเพื่อไปนำเสนอวอลุ่มในการส่งออกถ่านชาโค นะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปมองการส่งออกเอาแค่ในประเทศก็พอ ประเทศก็ไม่พอขายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมตุนไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปวิ่งแจกให้แม่ค้า เป็นเทคนิคการให้เป็นผู้ให้ที่ดีก่อนเป็นผู้รับ เดี๋ยวเขาก็จะให้เรามาเองเขาจะเอาเรามาเอง อย่างน้อยๆนะน้ำใจที่มอบให้เขา ให้ดูกันอีกนะครับอันนี้ พวกนี้เป็นพวกเปลือกปวก มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ สุกหมดครับ เห็นแล้วนึกภาพเลยสิท่า นึกภาพตอนที่อยู่บ้านแล้วแน่ เย็นมาก็เอาถ่านออก เย็นต้องเผา1 วันนะครับเผาประมาณ4 ชั่วโมง ชั่วโมงที่5ผมนั่งเฝ้าแต่ชั่วโมงแรกเนี่ยแต่ว่าของผมเนี่ยมันคายแก๊สเร็วตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะคายแก๊สแล้วก็คำว่าคายแก๊สคือมันสามารถแก๊สเนี่ยปล่อยออกมาแล้วไปเผาตัวเอง มันจะฟู่ฟู่แล้วไฟจะลุกตรงที่ปล่องตัวเนี้ย ตัวนี้ปล่องยาวมันจะแรงมากไอ้ความยาวของปล่องเนี่ยมันไปเผาไหม้อีกทางนู้นอันนู้นก็เลยร้อนจัด ผมต้องตัดท่อให้สั้นลงเพื่อให้เผาไหม้ตรงกลางพอดีเพื่อให้อุณหภูมิมันเสมอกันครับมันจะได้สุก พร้อมๆกันนี่ก็สุกแล้วล่ะถือว่าโอเคผ่าน แต่ต้องเป็นไม้แห้ง หนึ่งไม้แห้งนะครับพี่น้องฟังไว้เลยนะครับ ไม้แห้งทำให้เราลดเวลา นะครับลด ขั้นตอนในการเผา ไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับทำให้เราประหยัดเพราะว่าอย่าลืมว่าเตาประเภทนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงในการเดี๋ยวผมสอน เพื่อเอาไฟเลี้ยงให้ลุกนะครับเพื่อให้มันไปเผาแก๊สหรือเป็นระบบน้ำมันก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีน้ำมันให้ คือเตาเนี่ยมันมีหลายประเภทก็คือเตาใช้เชื้อเพลิงฟืนกับน้ำมันขี้โลน้ำมันเตา น้ำมันขี้โลที่เขาใช้แล้วครับพี่น้องก็คือเอามาหยดเพื่อให้เกิดไฟลุกให้ไฟลุกไปเผาไหม้แก๊ส นึกออกไหม ไปเผาไหม้แก๊ส ทีนี้มันไม่ได้ใช้ความร้อนจากเชื้อเพลิงแล้ว จากไฟจากฟืนแล้วจะใช้ความร้อนจากแก๊สแต่ว่าต้องการเปลวไฟเพื่อไปเผาไหม้แก๊สท่านเอง ที่ผมสังเกตนะ แรกๆเราก็อาจจะ เร่งไฟหน่อย ถ้าไม้แห้งน้ำท่วมไม้จะน้อยหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นถ่านที่สุกหมดเลยนะครับทั้งเตานี้นะครับสุกหมดโอเคเลย คายแก๊สตั้งแต่ชั่วโมงแรกเนี่ยผมหยิบมาอยากให้มันเป็นท่อนยาวมันมาไม่ได้ครับมันมาได้ครึ่งเดียวนี้ เนี่ยหยิบไม่ได้เลย คุณก็น้อยทำงานก็ง่าย การเอาถ่านเราไม่ต้องไปก้มล้วงเหมือนกับ สูง diameter 1.40 เมตรเรานั่งได้ แต่จำลองมาอย่างนี้เลยครับจำลองแบบมาอย่างนี้เลย ไอ้ผงๆเนี่ยเราเก็บสะสมไว้ครับสะสมเอาไว้เพื่อจะไปทำอัดแท่ง เราไม่ต้องไปซีเรียสมันเก็บไว้เลย เราก็คัดเลือกถ่านที่เป็นก้อนเนี่ยส่งให้กับลูกค้า อันดับแรกเสนอร้านปิ้งย่างก่อนเลยหมูกระทะแม่ค้า อย่าเพิ่งไปคิดว่าตันนะครับขายของพวกนี้มีผมอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพาทำ เปลือก ถ้าเป็นไม้สด พี่จะเห็นเปลือกเลย เปลือกคงสภาพอันนี้คือไม้แห้งแล้วไม้ประเภทนี้ที่มันแห้งอะนะเปลือกมันไม่ค่อยดีแล้ว ก็ยังอยู่ให้เห็นอยู่ เป็นไม้มะขามเทศเรามองออกไหม ไม้มะขามเทศ เนี่ย ถ้ามีหนามก็จะเห็นหนามเลยครับอันนี้มันเก่าแล้วไม่มีหนาม
คล้ายๆไม้มะม่วงเหมือนกันนะ
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แต่นี่มันอยู่ได้นานมันอยู่นานมาเป็นปีแล้วเป็นปีๆอย่างเงี้ย มันเข้ายังก็เป็นอย่างนั้นเลย แต่พอหักมามันก็ จะสวยนะ
สวยครับสวยแห้งแห้งมากเลย
ใส เงาแห้ง แห้งสนิท เนี่ยท่อนใหญ่ผมจะพยายามออกมาท่อนไม่ได้ครับเนี่ยมันฉีกหมดเลย ครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมก็เริ่มรู้แล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองเริ่มรู้วิธีแล้วคือหนึ่งช่วงที่คายแก๊สเนี่ยผมจะพยายามอัดเชื้อเพลิงเข้าไปหน่อย พอแก๊สมันเริ่มฟู่หนักปล่อยเลยผมไม่เอาก็คือใส่ทีละท่อนเพื่อให้มีไฟลุกให้มันไปเอาออกประกายไฟ สำหรับตัวนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไง เนี่ย สุกหมดครับไม่เหลือเนี่ยอย่าให้ผมฉีกเลยเสียดายของเอาไว้โชว์ เอาไว้ถ่ายรูปโชว์ดีกว่า เราจับเราจะรู้เลยนะครับ ว่ามันสุกไม่สุก เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวให้ร้านมันกว่าต่อเดี๋ยวบรรยายเนี่ยพอเราเปิดเตาเสร็จปุ๊บประมาณ 1,200 บาทนะครับที่เราจะได้ ในการที่เรา มาเปิดเตา แบบนี้ นี่ครับ แห้งสวยเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้หมูตัวนี้อบเข้าไปนะพี่น้อง อบเสร็จมันจะเป็นยังไง รส ประมาณ
ข้าวหมูย่างหมู
ถ้าเป็นไม้ชิ้นเล็กพี่จะได้เยอะมาก เพราะมันยัดได้เต็มที่ ไม้ท่อนใหญ่เนี่ยผมว่าประมาณ2 กระสอบกว่าเกือบ3 กระสอบเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นทรงตั้งแบบมีปล่องนะประมาณกระสอบเดียว ครับ มิติมันผมก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับตุนเอาไว้ นี่แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะวันนี้คือเป็นพี่ จากต่างจังหวัดมา ศึกษางานด้วยตัวเองนะเพื่อจะเอาไปประกอบอาชีพอันนั้น ผมก็ให้เขามาดูเอง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟืนเข้าเตาแล้วก็สอนวิธีทำคร่าวๆนะครับเขาสนใจมาไกลนะครับเดี๋ยวจะพาชมครับผม นี่เราก็เริ่มจุดเตาให้ พี่ๆเขาเห็นแล้วนะครับมีควันในระยะให้เชื้อเพลิง นะครับ อันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยคิดยังไงพี่อ่ะ ไหนๆก็ได้ออกคลิปด้วยกันเลยเนาะ
ค่ะ
มาให้สัมภาษณ์หน่อยคุณผู้หญิงพี่ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะเจนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเจนเนาะนึกยังไงอยากจะทำถ่านครับ
ก็อยากอยู่กับครอบครัวค่ะจะได้ไม่ต้องทำงานต่างจังหวัดหรือไกลบ้านต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะสามารถทำเองได้ที่บ้านอย่างนี้จะสะดวกกว่าค่ะเป็นกิจ
คือ มีโปรเจกต์จะออกไปต่างประเทศมั้งเถอะใช่ไหม
ค่ะ
เห็นพี่เขาโทรหาอยู่
อันนี้เป็นธุรกิจครัวเรือนได้
ใช่ ก็ตอนนี้ก็ให้มาดูเอาอยากให้มาดูต้นแบบของเตาตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีหนึ่งพาไปดูของจริง ที่บ้านเฮียพรชัยนะครับอันนี้ก็คือเป็นไอเดียเป็นแนวทางในการที่พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยพี่เขาเคยเห็นคุณตาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตาเคยเผาถ่านดิน
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหมเขายังขายได้
ใช่
ทุกวันนี้ตาถ่านยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้ว เพราะเขาขายหมดแล้ว ง่ายๆครับของทุกนี้มันของสิ้นเปลืองเราต้องขายได้อยู่แล้วนะอันนี้คือผมสร้างทุกอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดประกายให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสร็จแล้วหลังจากที่ผมเบื่อถ่านผมจะเอาอะไรต่อเดี๋ยวเขาติดตามดูแล้วกันนะครับผมมีแน่ๆไม่ต้องห่วง ผมมันซนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว ก็ดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความคิดหรือเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้หลายๆท่านคิดถึงบ้านเกิด กับคิดถึงอดีตใช่ไหม ผมเกิดมาอายุ45ยังไม่เคยเผาถ่านเลย ที่นี่คือที่แรกที่ผมเผาถ่าน <laughs> เนี่ยมือไม้ดำอดหลับอดนอนเพื่อศึกษาต่อไปพี่ๆเขาก็จะเร็วขึ้นเนื่องจากว่าได้ความรู้จากคนที่มีประสบการณ์แล้วถ่ายทอดเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเหมือนผมไม่ต้องมานั่งบ้าเหมือนผมข้ามวันข้ามคืนวันแรกผมทำผมนอนตั้งแต่6 โมงเย็นถึงตี 5นั่งอย่างเงี้ยนั่ง ดูนั่งดูนั่งสับประงกบ้างอะไรคืออยากรู้อยากเห็น ต่อไปก็จะเร็วขึ้นเนื่องจากมีที่ปรึกษาแล้วแต่ทีมงานเราคือผมคิดเอาไว้ว่าถ้ามีเครือข่ายในการทำเตาขนาดใหญ่เนี่ยผมก็จะรวมกลุ่มพวกเราเนี่ย นะครับในการจำหน่ายถ่านบอลลุ่มหรือเป็นข้อต่อรองในการส่งออกนะครับมันมีถ่านไม้ไผ่โปรเจกต์หน้าถ้าเกิดพี่เขาทำเตาเผาถ่านอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะเอาไม้ไผ่ไปป้อนงานให้เผาเพื่อส่งงานออกต่างประเทศอย่างที่ผมตั้งใจไว้กับเพื่อนนะครับผมมีเพื่อนอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกชิปปิ้งเกี่ยวกับถ่านพวกนี้แหละถ่านไม้ไผ่นะครับยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับให้บรรลุเป้าหมายนะครับคิดอะไรก็ให้สมปรารถนา ให้ ตัดสินใจด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นตัดสินใจความคิดตัวเองเป็นใหญ่อย่าไปฟังคนอื่นเจริญพร